ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มื้อนี้ก็สิเข้ามารอบดึกกันจักหน่อยนะครับผม ก็จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับผม พอดีเมื่อกี้ติดภารกิจกันนิดนึงครับผม นะครับ เลยมาสายนิดนึงครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับผม นะครับ ทักทายกันเข้ามาครับผม นะครับ มาสาย เอ้ย มาสาย มาดึกนิดนึงครับผม อย่าว่ากันครับผม นะครับ ติดภารกิจอะไร ไม่ได้ติดภารกิจเลยครับ <laughs> แต่ว่า พอดีติดขัดเรื่องแน่นิดนึงนะครับผม ก็เลยได้เข้ามาช้านะครับผม นะครับ แต่ก็เช่นเดิมครับ มากะมาพบพ้อกันนะครับผม นะครับ มาทักมาทายกันครับ กับช่องอีสานพาคุยคือเก่าครับ อีสานพาคุย พาคุยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เคลียร์พื้นที่ มายามใดก็บ่เคยเคลียร์พื้นที่จักเทื่อ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม นะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ทำๆ ในจักหน่อย สปีดในจักหน่อยครับผม เข้ามาครับ เข้ามาทักทายกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผม คือเก่าเจ้าเดิมครับ อีสานพาคุย อีสานพาคุยครับ นะครับผม นะครับผม เดี๋ยวจะรอผู้ชมนิดนึงครับ นะครับ ว่าสิตรงไหนนะครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ <laughs> ครับผม สวัสดีทุกคนครับผม นะครับ เช่นเดิมเช่นเคย มาพบมาพ้อช่องเดิมนะครับผม บางคนอาจจะว่าผมบ่ขึ้นมื้อนี้ <laughs> ก็เลย ปกติผมก็จะขึ้นอยู่ประมาณช่วง 2 ทุ่มนะครับเนาะ แต่นี่ก็เป็นช่วงเวลา เสียงเบา เสียงเบานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 36666666 โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะครับ มายามใดก็รอบอะไรเลยนะครับ นี่ เอาแบบนี้เลยมื้อนี้ บ่ได้เตรียมหยังเลยครับ เป็นมาใส่กระจับจูดเลย เดี๋ยวขอเช็คเสียงอีกเช่นเดิมเช่นเคย เป็นคนที่บ่มีความพร้อม นะครับ รอกันนิดนึง
บ่ได้เตรียมหยังเลยครับ มาใส่กระจับจูดเลย เดี๋ยวขอเช็คเสียงอีกเช่นเดิมเช่นเคย เป็นคนที่บ่มีความพร้อม